เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato เอาละนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato Studio อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะกับ เกม Honkai: Star Rail ก็สามวันได้ที่ไม่ได้เล่นนะฮะ โอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Honkai: Star Rail กันซึ่ง quest ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ quest ที่มีชื่อว่าบททดสอบแห่งความสมดุลเนาะ ก็จะอยู่ด้านหลังตัวละครเราเลยนะตอนเนี้ย โอเค ไหนดูซิบททดสอบแห่งความสมดุลจะมีอะไรกันบ้าง ก็คือเป็นการบุกเข้าไปตีบอสไปได้อะไรบ้าง อ่า มีการจัดไหมเอานี่ออก เอาลมเข้ามาแทน อ่าผมขอน้ำแข็งเป็นอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่มี support ในทีมอะมี support ติดไว้คนหนึ่งดีกว่า โอเคเริ่มท้าทายได้ อ๋อก็คือตีตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้งั้นเหรอเวลยี่สิบเก้าเนี่ย แอบหินอยู่ในงานเนี่ยไม่มีจุดเติม skill ด้วย
へえ、
เอ
腕試しにぴったりじゃん。
๋ เอ๋เลยนะงานเนี่ยมา
これで万全だ。
อืมจิ้มไปก่อนหนึ่งที
下手に動くな。
ไม่แพ้น้ำแข็งเลยฝั่งนี้
君らはこの力について生と死、君らに選ぶ余地はない。
มา โอเค ผมไม่คิดมากดีกว่ามา
騒ぎを起こしたくはない。
ออโต้ไม่ได้ด้วยโอ้โหเกลียด เกลียดเลยอันเนี้ย
始めよう。
มา ไม่แพ้ มันไม่แพ้เลยเปลี่ยนตัวละครไม่ได้เหรอผมไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นอย่างนี้
己を解き放つ準備。反抗、
ผมเผลอได้เล่นใหม่เนี่ยอันเนี้ย
陽動、霊落。
ตีไม่เข้า อ๋อไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยตีใครไม่เข้าทั้งนั้นน่ะ คิดถูกจริงๆมา เล็งมานี่เล็งมาที่ฉันคนนี้ ฉันคนนี้จะ
争いに意味はない。
ขอน้อมรับทุก damage เอาไว้เอง
やっ。
任せろ。
生死虚実、一年の間なり、同点元気、
มาตีคนตรงกลางนี่แหละ
超無一角。
นี่ตัวบอส
たまには真面目にいこっか。
มาแช่แข็งมันทั้งแถบไปซะ
うちのとっておきをくらえ。
始めよう。
ยังไม่ตุยกันอีกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเก็บไปตัวเล็กก่อน
退け。
นี่เป็นหลักเลย
乗ってる？
เพื่อปราดยกแถบ เจ็บจี๊ดโอ้โห
任せろ。
เจ็บจี๊ดเลย
はいになれ。
เข้า
ついてないね。
ตีกันไม่เข้า
<laughs> ビュー。
ด่านหึงกูตัวบางบางบางเป็นกระดาษเลย
騒ぎを起こしたくはない。
โอเค
あっち行って。
อียิงสวนกันหนึ่งที
始めよう。
ตีธรรมดาก็ตุย
退け。
この曲をあんたに。
แล้ว ไม่ตุย โอเคอันนี้แหละตุย โอเคผ่านแล้วอันนึง
過ぎ去ったことは
ฝั่งนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
重要ではない。
ไม่มีจุดเติมเลือดเติมอะไรเลยเนี่ย ด่านเหิงจะไม่รอดเอาวะในงานเนี่ยไหนตรงนี้มีกล่องอะไรให้ตีปะไม่มีว่ะ อันนี้เป็นตัวดาบเหรอ
前者来たらず。
ไม่มีแต้มเหลือละเอาไงดี เอา อันนี้เอามัสตีแล้วกัน อีเนี่ย <laughs> ยิงอัดเลย
下手に動くな。やっ。
เดี๋ยวพวกตัวโลกกัน ไม่ดีถ้าเป็นอันนี้ก็อันนี้ไปเลยก็ได้ โอเคมาแต่เอาอันนี้มาไอ้พวกนี้มันแพ้หมดเลยเนี่ย
君らはこの力について何も知らない。生と死、
มาระเบิดไปซะ
君らに選ぶ余地はない。
己を解き放つ準備は反抗、陽動、霊落。
อืมตัวเมื่อกี้ไม่เข้าเลยตัวนี้นี่ตีสบายสบาย
生死虚実、一年同天元家、超無一角。はっ。
盛り上がってるじゃん。
มาสาดเข้าไปอย่า
もっと
うちの出番。
ยั้ง เอาแบบจุกๆเน้นๆ เอื้อ เต็มหนึ่งดอก มา
こっからが本番だよ。
เคเกาะแตก
はいになれ。
ลุมตีลุมตีกัน
ついてないね。
ตอนนี้ต้องเตรียมรับ damage จุดสองอ่ะเพราะไม่น่าทันนะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอันนั้นนี่หว่าตีได้ตีได้ ไม่มีเกาะดานเหิงตีแรงนะ
この曲をあんた。
ติดเกาะให้คนอื่นด้วย
ビュー。
<laughs> มัดก็เข้าหมด support นะฮะยาว อืมเจ็บ
殴ったね。たまには真面目にいこう。うちのとっておきをくらえ。
แต่โดนตีก็ได้แต้มคืนนิดๆหน่อยๆให้ดูไม่กลัว
己を解き放つ準備。反抗、陽動、霊落。
ตอนแรกผมนึกว่าปรับสมดุลมันจะเปลี่ยน
争いに意味はない。
map แล้วใช้ map เดิมสักนั้น โอเค โอเคจะสุดละ
乗ってる？
มาทีนึงเรียบร้อยชนะนะฮะ
均衡。
อากาศ อะไร
均衡は思考無常であるため、
อากาศพันร้อนขึ้น โดยไร้การเตือนสายลมแผ่วเบาพัดผ่าน
諸界はすでに改変された。
ข้อเท้าของคุณ สมดุลเสียงปริศนากระซิบที่ข้างหู
試練は
โลกเปลี่ยนไปแล้ว เพราะความสมดุล
汝を訪ねるだろう。
สูงส่งเหนือสิ่งใดบททดสอบอะไร จะไปเยือนคุณเมื่อเสียงนั้นสิ้นสุดลงทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอ๋อก็ผ่าน บททดสอบแห่งความสมดุลหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ เพิ่มอะไรเพิ่มแต้มเทคนิค ขีดจำกัดสูงสุดของแต้มเทคนิคโอเคไป อ๋อตอนนี้ผมยี่สิบเก้า <laughs> วิวยี่สิบเก้าแล้วจากเมื่อกี้ยี่สิบ แม่งขึ้นมาสูงมากท้าทายสำเร็จอ่ะโอเคออก โอ้ปลดล็อกทีนี่เวลนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลย อันนี้อะไรอ่ะอีกแล้วแต่ดูต่างจากที่เคยเจอนิดหน่อยนะ ส่งข้อความไปหาวิทอีกครั้งดีกว่า อ่าเจอ คา อะไรคาลิก อ่าที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่อีกแล้ว ใช่แล้วจำที่ฉันพูดก่อน หน้านี้ได้ไหม ใครอาจมีหลายชนิด และวัตถุจากความเป็นจริง ที่กักเก็บอยู่ในนั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง ก่อนที่จะสัมผัส กับมันอย่าลืมเตรียมพร้อมให้รอบคอบด้วยล่ะ เพราะถ้าโลภจนทำร้ายตัวเองขึ้นมา มันจะไม่คุ้มเสียได้ไม่คุ้มเสีย โอเค โอเค อะไรอ่ะ ช่อแห่งการอะไร โอเค แต่ตอนนี้ quest ก็จบไปแล้ว เพราะอย่างนั้น คลิปนี้ก็ขอกลับแล้วท่านไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก <laughs>